ว้าย ผู้บ่าวโทรมา ฮัลโหล ขอสายผู้ใดนี่ อีหลีบ่ คิดฮอดจ้า อย่าตั๋วกันเด้ คิดฮอดอีหลี จ้า จ้า อย่าตั๋วเด้อล่ะ เออ ว่าจั่งใด เบิ่งคลิปให้จักเทื่ออยู่บ่ เบิ่งคลิปให้นางแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นางแหน่ <laughs> อย่าตั๋วกันเด้ จ้า คิดฮอดจ้า คิดฮอดคือเก่าหั่นล่ะ คิดฮอดอยู่ผู้เดียว อีหลีจ้า ว่าจั่งใดก่อ ได้เบิ่งบ่ก่อ ได้เบิ่งคลิปให้อยู่บ่ ติ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้จ้า จ้า เดี๋ยวสิมีรางวัลให้ อีหลีจ้า อีหลี บ่ตั๋วจ้า บ่เคยตั๋ว ขอบคุณมากค่ะ คิดฮอดจ้า จ้า แค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า ผู้บ่าวโทรมา